บูชาข้าวพระนี่อย่าขาดกันะนลุงเนอะเดือนหนึ่งก็มีครลังเดียวปกติเราจะบูชาทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนครับซึ่งเราก็ทำอย่างต่อเนื่องกันมายาวนานหลายสิบปีแล้วนะจ๊ะแต่ว่ามาช่วงหลังๆเนี่ยภารกิจของเราก็เยอะขึ้นงานบุญเราเยอะขึ้นก็เอามารวมกันกับวาระที่สำคัญนะจ๊ะ ปให้เป็นวันเดียวกันเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากใช้วันวันเดียวแต่ว่าทำได้หลายๆบุญอาจารย์อย่างวันนี้ก็เป็นวันกละายวันเกิดพระเดชกุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาเนี่ยเราก็ลาลบเหตุอันนี้ก็มารวมกันบูชาทท่านแล้วก็มาบูชาข้าวพระด้วยเพราะว่าบุญบูชาข้าวพราเนี่ยเป็นบุญต่สำคัญสำคัญมากๆ ยานตอนมีชีวิตอยู่นี่ท่านจะย้ำเสมอว่าอย่าให้ขาดเลยแม้แต่ครั้งดียวถ้าหากมาด้วยตัวเองจะได้บุญร้อร์เซ็น์นี่ท่านนัานสอนหลวงพอ่อนลจ๊ะแต่ถ้าฝากมาเกิดเช่นฝากทา,ายธรรมฝากปัจจัยทายธรรมอะไรมาเนี่ยจะได้แค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นนี่เรามาเกิดยานนกนะลูกเนาะเอาให้มันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าสาธุดีไหมเจะดีครับหรือจะเอาทีละครึ่งเอาเอาเอาร้อยครับเอาร้อยเนาะครับคือคนอื่นเขารรยร้อยเปอร์เซ็นต์เรารวยครึ่งหนึ่งเอาไหมอย่างงั้นไม่เอาครับเพราะฉะนั้นต้องมาด้วยตัวเองนะจ๊ะยกเว้นเราไม่สบายจริงหรือติดภา,ารกิจที่สามวันนี้จริงอ่านัน ถือเป็นกรณีพิเศษแต่ก็ยังได้แค่ครึ่งเดียวนี่เนาะน <c oughs> ับแล้วว่าวันอาทิตย์ต้นเดือนนี้อยาขาดนะลูกนะอยาขาดต้องมาบูชาขับละให้ได้นี่เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวเพราะว่าการจะทำอย่างนี้ได้ต้องมีการบังเกิดขึ้นของวิชาธรรมกายตั้งพระผู้ปราบมามาบังเกิดขึ้นนั่นแหละวิชาธรรมกายก็บังเกิดขึ้น และการค้นพบวิชาพิเศษเนี่ยเพื่อให้ได้บุญที่จะนับจะประมาณไม่ได้นี้ก็เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆนะจ๊ะถ้าหากยุคในยุคที่ภาคโปรดอย่างนี้จะไม่มีในจาะการบูชาาพระจะไม่มีก็มีแต่การถวายมหาสังฆทานแบบปกติทั่วๆกันไปแต่การที่จะน้อมไปถวายในระดับ ละเอียดลึกซึ้งนั้นต้องเข้าถึงวิชาธรรมกายเท่านั้นซึงประเดียครูหลวงปู่พระผู้ปราบมาท่านย้ำอยู่เสมอเลยย้ำแล้วฝากย้ำถึงพวกเราด้วยในเะจ้าว่าวิชาธรรมกายในสำคัญอย่างยิ่งวิชาธรรมกายเท่านั้นจึงจะปราบมาได้เราะันใครทำบุญกับวิชานี้เนี่ยจะไดให้บุญมากการบูชาคับละจะตั้งอาศัยวิชาธรรมกายอย่างเดียว อย่างอื่นทำไม่ได้นี่นะจ๊ะแล้วก็บุญนี้เนี่ยจะไปถึงกับหมู่ญาติที่ละโลกไปแล้วสาธุจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามแม้ไปอยู่ในภพที่ไม่น่าย,ยินดีครับคือในภพทุกขติภูมิอะไรต่างนี้นะจ๊ะซึ่งบางภูมิบุญส่งไปไม่ถึงด้ดยวิธีธรรมดาอย่างนี้นะจ๊ะ ตามทันไหมจ๊ะทันครับบุญส่งไปไม่ถึงด้วยวิธีธรรมดาจะต้องใช้วิธีพิเศษคือประกอบวิชาธรรมกายนี่แหละดังนั้นให้เราเปลื้มบกปลื้มใยดีใจไว้เถิดนะจ๊ะว่าที่เราได้ให้โอกาสตัวเองเรามาบูชาข้าวพระอันนี้เป็นสิ่งที่ดีบุญนี้จะไปถึงกับ หมู่ญาติของเราที่ละโลกไปแล้วแม้อยู่ในภพภูมิที่ปกติรับบุญไม่ได้ค,คือวิสุพภพภูมิที่ไม่น่ายินดีเนี่ยนะก็จะรับได้อย่าขาดกันนะลูกนะนี่เป็นเรื่องดีสำคัญ